แจกทริปเที่ยวนครนายกหนึ่งวัน เรามาสตาร์ทที่นี่ที่แรกกันเลยค่ะ บะหมี่โหน่งชัดชัดช่า ต้องขอชมที่นี่อย่างหนึ่งเลยนะคะว่าอาหารออกไวมากๆค่ะ ที่นี่กุ้ยช่ายอร่อยนะคะ ลองซื้อมาชิมกันดูค่ะ ต่อด้วยวัดมณีวงศ์ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใกล้ๆกับสถานที่เข้าชมวังพญานาค มีวิหารเซียนพันปีกัลยาณมิตร ลองแวะมาไหว้ท่านดูค่ะ อยากจะบอกว่าเราเซียมซีที่นี่นะคะ ได้สองตัวตรงๆเลยค่ะ หวยใต้ดินน่ะนะ ต่อไปนะคะเราไปชมวังพญานาคกันดีกว่าค่ะ ทางเข้าก็จะมีให้เซ็นชื่อนะคะ ที่นี่นะคะเด็กเล็กใส่รองเท้าเข้าไปได้ ส่วนเด็กโตจนถึงผู้ใหญ่ต้องถอดรองเท้านะคะ ก็แอบงงอยู่เหมือนกันค่ะว่าทำไมไม่ถอดให้เหมือนกันไปให้หมดเลย หลังจากที่เราอิ่มบุญกันไปแล้วนะคะ เราก็มาพักที่นี่เลยค่ะ The Chill Resort เราไม่ลงรีวิวห้องนะคะ เพราะไม่ค่อยแฮปปี้กับห้องสักเท่าไหร่
เดียวกันหมดเลยเหรอครับ
ครับ
ใช่กับพ่อ
เราก็เลยเก็บบรรยากาศริมลำธารของที่นี่มาให้ชมกันค่ะ ที่นี่มีคาเฟ่นะคะ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ติดกับริมลำธารเลยค่ะ บรรยากาศใช้ได้เลยค่ะ หลังจากเก็บข้าวของในห้องพักแล้วนะคะ เราก็ไปต่อที่นี่เลยค่ะ ครัวชมจันทร์ค่ะ อยู่ใกล้ๆกันเลย พอเสร็จจากทานข้าวนะคะ ก็ขับรถเล่นชมบรรยากาศริมเขื่อนค่ะ เพราะว่ารีสอร์ทที่เราไปพักนั้นอยู่ใกล้เขื่อนเลยค่ะ ก็จะได้อีก feel นึงนะคะ หลังจากที่เราพักโรงแรมแล้วก็นอนตื่นเช้ามานั้นกิจกรรมต่อไปค่ะ ล่องแก่งเลยสามารถติดต่อได้ที่ห้องพักเลยนะคะ เกือบจะทุกที่ของห้องพักค่ะ ติดต่อได้เลยเขาจะมีกิจกรรมให้เราเลือก เอ ที วี ล่องแก่ง ส่วนราคาของล่องแก่งนะคะ หกท่านต่อลำ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ จะมีรถรับส่งที่รีสอร์ทเลย ขากลับค่ะ สภาพก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ หลังจากออกจากรีสอร์ทแล้วนะคะ เราก็มาแวะซื้อผัดไทยซอสมะยงชิดนะ อร่อยดีค่ะ เมนูน้ำมะยงชิดปั่นก็อร่อย กาแฟก็ใช้ได้ค่ะ แต่ราคาก็ตามนั้นเลย กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ เราไปต่อกันเลยที่ร้านฉลวยโภชนา กับเมนูดังเมนูสุกี้โบราณค่ะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวน้ำใส มีหมูสะเต๊ะด้วยนะคะ แต่จากที่ลองชิมเมนูเด็ดของเขานะคะ เมนูสุกี้ก็ รสชาติอาจจะไม่ถูกปากเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่คนอื่นอาจจะชอบก็ได้นะ เราไม่พอแค่นั้นค่ะ เราไปต่อกันเลยที่ฐานกิจกรรมในจปรค่ะ
ต้องกดดันกูด้วยอะ
จับปืน
ทำไมต้องกดดันกูด้วยอะ
ที่นี่กิจกรรมถูก
อ่าน้ำ
มากๆเลยค่ะ เล่นสนุกเล่นเพลินมีคาเฟ่ด้วยนะ อันนี้ยิงปืนจริงเลยนะคะ
อะไรเอ่ยใจเย็นๆอ่าเล็งให้ตรงอ่ะเป้า
มี พี่ๆทหารช่วย
ใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ดูแลค่ะ
อ่าเล็งเป้าเลยเป้าไหมครับ โอเค พร้อม ไหนเอ่ยเราเล็งสูงกันไปลองใหม่ที ขวาขวาอ่าเป้ากระดาษ ครอบจุดสีดำหรือยัง พร้อมแล้วนะครับ อ่า พร้อม เล็งไว้ ลองใหม่ทีอ่าเข้าสีจุดกลางดีครับ อ่าเล็งแบบเดิมเลย
เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเร็วเร็วเร็ว
อ่า พร้อม โอเคครับ
ต่อกันด้วยโดดหอเลยค่ะ สี่สิบ บาทเท่านั้นได้โดดถึงสองหอเลยนะคะ ในจปรยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยาน ยิงปืนจุกน้ำปลาปาเป้านะคะ แล้วก็มี เอ ที วี ด้วยหลายอย่างเลยค่ะ ถ้ายังไงว่างลองแวะไปเที่ยวเล่นกันดูนะคะ สำหรับการไปนครนายกในครั้งนี้นะคะ เรียกได้ว่าไม่เหงาไม่เบื่อ มีกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวันค่ะ ได้ไปทำบุญ ได้ไปทานอะไรอร่อยๆ แถมกิจกรรมก็ทำให้เราได้สนุกสนานเพลิดเพลินไปกับนครนายกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ล่องแก่งนะคะ ก็สนุกสนานเหมือนเดิมเลยค่ะ ความจริงนครนายกนะคะ มีกิจกรรมอีกเยอะแยะเลย มีของกินที่อร่อย แล้วก็มีวัดที่น่าไปเคารพสักการะหลายที่เลย ถ้ายังไงใครว่างนะคะ ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าไปพักผ่อนนะคะ อยู่ใกล้กรุงเทพ one day trip เนี่ยง่ายๆเลย หรืออาจจะเอาเป็นทริปของเรานะคะ ไปลองดูแล้วก็ประยุกต์ใช้กับกิจกรรมใน ครอบครัวของคุณดูนะคะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรืออาจจะไปเป็นส่วนหนึ่งในไอเดียของคุณได้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะคะ